สวัสดีท่านผู้ชมญาติโยมทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ชีกลับมาเยี่ยมบ้านเกิดนะคะ ก็เลยพาล่อออกมาแถวทุ่งนา มาดูข้าวในทุ่งนานะคะ นี่ให้ชมสวนผักนะคะ คุณยายท่านกำลังดายหญ้า ดูทุ่งนานะคะ อันนี้คือทุ่งนาที่ของคนในหมู่บ้านเกิดของแม่ชี แต่ตรงนี้ไม่ใช่ทุ่งนาของแม่ชีนะคะ แต่ว่าแม่ชีก็ขับรถพาแม่มาดูข้าว แต่อันนี้เป็นนาคนอื่นนะคะ ไม่ใช่นาแม่ชี แต่นี่คือบ้านเกิดของแม่ชี ไอ้นาของแม่ชีก็จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่นี้ขับรถผ่านเห็นมันสวยดี เห็นวิวมันสวยงามนะคะ ก็เลยอยากให้ท่านผู้ชมได้ชมบรรยากาศท้องทุ่งนาที่บ้านเกิดของแม่ชีนะคะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูสวนผักของคุณยาย ฤดูนี้นะคะ เป็นฤดูปลูกผักของชาวบ้านที่นี่นะคะ เพราะว่าฤดูนี้อากาศจะดีมาก ต้นผักชีลาวแล้วค่ะ นี่คือผักชีลาวค่ะ สวนผัก มันก็จะเป็นเนินเล็กๆนะคะ ก็จะปลูกแบบขั้นบันได ดูวิถีชีวิต ใครที่อยู่กรุงเทพหรือต่างจังหวัดนะคะ เห็นคลิปแบบนี้แล้วรู้สึกคิดถึงบ้าน อยากกลับบ้านบ้างไหมคะ อยู่ที่ทุ่งนาบ้านเรานี้มีของกินเยอะแยะมากมายนะคะ ในน้ำก็มีกุ้งหอยปูปลา ใครที่อยู่บริเวณนี้นะคะ แบบมีความสุขมากเลยที่เวลาออกมาทุ่งนา ก็ได้มาเจอสวนผักของตัวเอง นี่จะเป็นแปลงผักคะน้า ยาย สวัสดีค่ะ แม่นยายหนาบ่ แม่ยายชื่อว่าจั่งใดก่อ
หนา สุจิต
แม่ยายหนา โอ้
กันยาบ่
แม่น แม่ยายจื่อแม่ชีได้บ่
ได้ ลูกหลานคือเก่า
ติ ว่าแม่นลืมกันแล้ว
บ่ลืมดอก
ติ
ไปไสบ่ได้
บรรยากาศดีเนาะแม่ยาย
มาแต่ไสนี่
มาแต่วัด มาพาแม่มายามบ้าน คุณยายก็อยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่ว่าอยู่คนละคุ้ม <laughs> อยู่คนละคุ้มบ่ค่อยได้เห็นกัน
อืม อืมคนละกลุ่ม ที่นี้บอกไปยิ่งข้างคุณ
โดนๆจังสิมาพ้อกันเทื่อนึง ผักจังแม่นงามคัก
รักเล่น
บ่ทันได้สันแล้ว พุ่นบักแตงกำลังออกดอกแตงกวา
เอาผักไปลวก
ที่แตงกวานะคะกำลังออกดอกเป็นลูก
เดี๋ยวมันเสียเนี่ยมันถึงว่า
โอ้คุณยายจะเก็บผักให้แม่ชี
เก็บผักไปลวก แล้วตั้งแต่สามเที่ยงเนาะ
พอดีเขามาธุระในบ้าน พาแม่มาหาแม่ยาย พาแม่มาเยี่ยมคุณยาย
ยังไงก็บ่แข็งแรงคือกันล่ะ
แม่ยายกับบ่แข็งแรงคือกันนะติ
ขา
ปื้อคันสว่าผักพวกนี้มันใหญ่ขึ้นมาคือสิงามคักแท้นี่แหม
คนอยู่ให้น้ำ เอาพึ่งไว้อยู่
บ่เอาหลายก็ได้เด้อแม่ยาย
นะครับไปลวกใส่ถุงใส่ตู้ไว้ก็ได้
จ้า ใส่ตู้เย็นไว้นะ ตู้เย็นวัด จังซี่แล้วคันมาหากันก็ได้ของฝากกันโลดเนาะ
อืม
คนอีสานบ้านเราใจดีนะคะ เวลามาพบมาเจอกัน
อืม
มีอะไรก็จะเก็บฝากกัน
โอ้
ไม่หวงด้วยนะคะ คุณยายก็ใจดี
อ๋อ
เวลาบางทีเราไปอยู่ที่อื่นนี่อะไรก็ต้องซื้อเพราะว่า
ตักนี่ว่าท่านงาม
ทุกคนก็ต่างทำมาหากิน แต่ถ้า ยังเป็นที่บ้านเรานะคะ ก็หลายๆอย่างก็มีอะไรก็แบ่งปันกันกิน นี่แปลงผักคะน้าของคุณยาย
แล้วก็เดี๋ยวตอนก็ได้ทุกวัน
คุณยายอยู่แบบมีความสุขมากเลย
โอ้ยไปดีเนาะ
บักม่วงเนาะหน่วยละตำละตำเนาะไม่ไง <laughs> ว่าหรอไม่ไง
บอกฮวงบ่เป็นว่าปีนี้แหม
หลายแล้ว ฝุ่นไม่ไงหลอดอยู่ในรถ ว่ายางไป
ยังบ่ลง
ลงบ่ได้ยางบ่ได้ขันไม่ไงบ่ยางไปหาเราแม่ <laughs> พัดผักซีมางามแต่ไม่ไง
บ่ นี่สูงต่ำ
ถุงอยู่ดากรถมีอยู่ เดี๋ยวจะไปเปิดดากรถให้
บ้าน นางบ่แข็งคือกันล่ะ ขาร้านนี้ก็ได้
ต้นหอมคุณยายถอนให้นั่นคือต้นหอมพอดีล่ะอันใหญ่ก็สิเอาไปเฮ็ดแนวกินอยู่วัดถวายไว้ถวายพระยามมื้อเช้าใส่จังหันจังเพล
อืม
แม่ใหญ่ก็สิได้บุญ <laughs> หลายๆ
เอาใส่ถุงอะไร
จ้า ขอให้แม่ใหญ่ได้บุญนำหลายๆเด้อ
สาธุ
เฮ็ดแนวกินถวายพระก็สิอธิษฐานให้แม่ใหญ่อวยพรให้แม่ใหญ่นำให้แม่ใหญ่สุขภาพแข็งแรง
อืม
อายุมั่นขวัญยืน อยู่นำลูกหลานไปโดนๆเดี๋ยว ไอ้ซี่ไปเปิดรถให้ เดี๋ยว เปิดกระจกค่ะ
นี่ถุงใส่
มีอยู่
ว่าแข็งคือกันนั่นล่ะ
ใส่มาไงซองเบิ่งในรถ เห็นกันบ่
ทีนี้แห้งตัวใบสีขาวอ่ะ ขานว่าอย่างน้ำขาน เขามาส่งนี่ แต่ว่ามา จักแล้ว อย่างนี้นี่ขี้มาอยู่ไปวัดนะ เรามาอยู่ที่สิ เราสิว่าขึ้นไป อืม เออ
เอามาไงถุง
ก็ว่าไปบิณฑบาตอยู่ตัว อืม ก็อ้อมบ้านนี่แหล้ว เราเคยอ้อมบ้านเนี่ย เออ
ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อมาไงแม่ซี่สิ พาแม่ไปก่อนเด้อบัดนี้
อืม ใช่
จ้าสาธุขอบคุณค่ะ
อืม
เป็นเรียนดีเนาะมาพอมาไง <laughs> มีหยังก็เก็บให้
เขามาส่งกับมา เฮ็ดอยู่แต่ว่าสิให้ย่างมาย่างมาบ่ฮอดดอก เออเขามาส่งไว้เขามาตากเขา ก็เลยว่าว่าท่านเนี่ยอย่างโยงผัก ผักบ่ได้โยง มันบ่เป็นหรอกฝนตกใส่ อืม บ่ฝันเห็นจักเที่ย หมู่ลูกหมู่